สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่อง KrK เกษตรสร้างสุข มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ เป็นวันหยุดของหลายๆคน พามาตรวจสอบ มื้อนี้มาหว่านข้าวครับ เรียบร้อยแล้ว หน้าหาไร หว่านเรียบร้อย ย่านแต่ฝนสิตกอยู่ครับ อยากให้แดดจัก 4-5 มื้อ พอหญ้าตายจักหน่อย หว่านไว้ครับอาทิตย์นี้ แต่ว่าขี้ฟ้าเริ่มมาแล้ว ลมมา เย็นสบาย นี่ครับ ต้นมะพร้าวปลูกไว้ กำลังงามครับ ทางพุ้นก็ปลูกไผ่ไว้ สร้างมน อันนี้ไผ่เลี้ยง ปลูกไว้ซุอย่างแล้วครับ นี่ต้นยางนาสูงแล้ว ท่วมหัวแล้วนี่ครับ กำลังงามเลย มาเข้ามาร่มไผ่กัน เย็นสบายครับ อยู่ใต้ฮ่มไผ่ นี่ครับ ร่มรื่น มาอัปเดตพืชอยู่นาครับ นี่ครับ หน่อไม้ หาแนวปลูกไว้ เสี่ยงไว้จักหน่อย คนจั่งบ่มาเอา นี่ครับ กำลังงามเลย หน่อไม้ เฮ็ดเกษตรจั่งใดก็มีความสุขครับ เบิ่ง นี่ฟืนเตรียมไว้ ถ้าดังไฟ ผูกอูนอนสบายเลยครับ ใต้ฮ่มไผ่ เย็นดี ครับ ชมกันไป นี่ครับ หน่อไม้กำลังเกิดถืกฝน สาไปกินหลายเทื่อแล้วครับ ถืกฝนกำลังเกิดหลายหน่ออยู่ ไปเรื่อยๆครับ กำลังงาม ต้นไม้ ช่วงแล้งเฮาเฝ้าหว่านเลยครับ เดี๋ยวหญ้าสิเกิดหลาย นี่ครับ ต้นบักมี่ปลูกไว้กำลังงาม ต้นกล้วยเริ่มแตกใบแล้วครับ สวยงามทีเดียว นี่ครับ ปล่อยมันหกจักหน่อย เดี๋ยวมันจะไปถากออก ถากออกดินสิแห้ง นี่ครับ บักอื้อเริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วครับ บักอื้อ บักอื้อ ต้นกล้วย นี่ครับ คลองใส่ไก่ แล้งมาน้ำบกครับ เดี๋ยวสิเอาผ้ายางมาปูอยู่ ไปจะเลี้ยงปลาบาดนี้ ลองเบิ่งก่อนว่า มันสิอยู่น้ำบ่ บ่อยู่ครับ น้ำ หน้ารอนี่บ่อยู่น้ำครับ นี่ครับ นี่ชมไปเรื่อย นี่พืชหัวครับ มัน เป็นมันม่วงญี่ปุ่นครับ มันม่วงญี่ปุ่น นี่กล้วยน้ำว้า ครับ หมากอึก็มีเรื่อยๆครับ ครับ หมากสีดาปลูกไว้ อาทิตย์ที่แล้วครับ กำลังงาม นี่ครับ กล้วยแตกใบแล้ว ปลูกมันไว้ครับ เดี๋ยวก็ได้กินแท้ครับ บรรยากาศวันอาทิตย์ วันหยุดของหลายๆคนครับ แต่เฮาบ่หยุดครับ เฮาเฮ็ด นี่ครับ ลองเอาต้นบักเงาะมาปลูกครับ สิได้กินหน่วยบ่ ลองเบิ่ง เขาว่าปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยพะนะ นี่ครับ พามาชม ครับ ฝรั่งกิมจู หมากสีดา ครับ ปลูกไว้เจ็ดแปดต้น พอได้กินครับ บ่ได้ปลูกหลาย นี่ ขนุน ขนุน หมากมี่ครับ ครับ พาเบิ่งหกแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ ครับ กำลังเป็นหน่วยครับ หมากอึ เป็นดอกเป็นหน่วยแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้กิน นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้กิน กล้วยได้กินแท้ครับ ติดดี ได้ผลผลิตดีแท้ ครับ บรรยากาศมานา ลมเย็นดีครับ นี่ครับ นี่ก็คันนาทองคำนะครับ นี่ เริ่มมีมะเขือ